ส่วนไอแผ่นตัวนี้ถ้าเราเอาด้านมนลงก็มนลงเหมือนกันหมดนะครับถ้าเอาขึ้นก็เอาขึ้นเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆอย่าสลับกันนะครับ อย่างเงี้ยเราใส่ ผ้าคลัตช์ลงไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับดูนะครับว่ามุมโค้งของแผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้แผ่นหนึ่งนะครับตรงนี้ปลายนี้อยู่นี่แล้วนะครับต่อมาเราก็เอา นะครับเอาตัวหนังสือขึ้น เราเอาตัวหนังสือขึ้นให้เหมือนกันหมดเลย ตัวนี้ตัวหนังสือขึ้น แล้วเมื่อกี้อยู่จุดนี้แล้วใช่ไหมเราก็เอาด้านมนลงแล้วก็เอียงมาตรงนี้ ให้แบ่งให้ได้5มุมนะครับ นี่เอียงมาอย่างนี้จะไม่ต้องขนาด ระยะห่างเท่ากันมากเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ต้องเป๊ะมาก แล้วก็แผ่นเหล็ก แล้วก็ผ้าคลัตช์นะครับสลับกัน ผ้าคลัตช์ใหม่นี่มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราเอาตัวหนังสือขึ้นแต่ถ้าเป็นผ้าคลัตช์เก่านี้จะต้องระวังนะครับต้อง ถูกมุมมันจริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกมุม มันจะมีผลเกี่ยวกับทำให้ประสิทธิภาพของผ้าคลัตช์จับไม่เต็มนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ร่องเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถอดมาแล้วไม่เปลี่ยนผ้าคลัตช์นั้น พยายามเรียงตำแหน่งเดิมไว้นะครับ เพื่อที่เวลาเราประกอบ มันจะได้อยู่ตำแหน่งเดิมแล้วการสึกหรอหน้าสัมผัสมันก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมโอกาสที่มันจะจับอยู่แล้วมันลื่นมันก็น้อยมากนะครับ โอเคหลังจากใส่แผ่นคลัตช์เสร็จแล้วนะครับก็ ต้องตามมาด้วย เหล็กยันตัวนี้นะครับเหล็กยันตัวนี้ จะ มีด้านหนึ่งสังเกตดูดีๆถ้าเป็นของเก่าจะมีรอยลูกปืนนะครับแต่อีกด้านหนึ่งไม่มีรอยเราเอาด้านรอยลูกปืนขึ้นมานะครับด้านไม่มีรอย ไปอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ ตัวดัน ที่เกี่ยวสายคลัตช์มันดันนะครับ เสร็จแล้วก็ ต้องใส่ลูกปืน อีกลูกหนึ่งลูกปืนนะนี่ใส่ลูกปืนเข้าไป เรียบร้อยแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นที่ฝาตัวนี้ แล้วฝาตัวเนี้ย มันก็จะมีสังเกตจุดตรงนี้เดี๋ยวหมุนมาให้ดูนะครับนี่จุดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้กับตรงนี้นี่เห็นนะครับตรงนี้ต้องตรงกัน นี่ตรงกัน แล้วก็ เวลากบแล้วก็ใส่สปริงกับใส่น็อต แล้วเดี๋ยวผมจะลองเห็นไหมครับเนี่ยเห็นนะถ้าเราดันตัว เกี่ยวสายคลัตช์มันก็จะยกให้มันจากนะครับตรงเนี้ยจุดเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาวางตำแหน่งแล้วก็มาปรับตั้งอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมขันน็อตให้มันอยู่ระยะนี้ก่อน เพราะว่าผ้าคลัตช์เราจะหนากว่าเดิม1 มิลทำให้ระยะคลัตช์มันเปลี่ยนเราต้องมาตั้งกัน สปริงคลัตช์นะครับน็อตที่ยึดสปริงคลัตช์นะกดสปริงคลัตช์นี่เรา ขันแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับตัวนี้เอาแค่ตึงมือแต่ก็อย่าหลวมจนเกินไปนะครับครับเนี่ยเห็นไหมครับเรา ใส่ผ้าคลัตช์ไปเรียบร้อยแล้วระยะของเดิมมันตั้งมานะครับเนี่ยทำให้ขากลไกตัว ดันคลัตช์ตัวเนี้ยมันถอยมาข้างหลังมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราปรับตั้งน็อตตัวเนี้ย มันจะมีผลเห็นไหมครับผมคลายออกนะครับเนี่ยผมหมุนคลายออกคลายออกปุ๊บเห็นนะครับมันจะดันขาไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนี่ยไปเรื่อยๆเลย นะครับเนี่ยไปเรื่อยเลย คราวนี้ เราต้องมาเลือกนะครับว่าเราจะใช้ตำแหน่งไหนที่ เวลาเราร้อยสายคลัตช์แล้วเนี่ย เวลาเรากำคลัตช์นะครับ กลไกตัวนี้มันยก ชามคลัตช์ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีผลยังไงเดี๋ยวลองมาดูที่ขาตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยขาตัวนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวเนี้ยขาตัวเนี้ยมันก็จะสามารถเลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังได้ถ้าเราปรับน็อตตัวตั้งเมื่อกี้ที่ผมปรับให้ดูนะครับถ้าเราคลายออกมามันก็จะดันไปข้างหน้าเรื่อยๆแต่คนนี้มันจะมีตำแหน่งที่เรา ปรับแล้วมันอยู่ตำแหน่งนั้นน่ะเวลาเรากำคลัตช์แล้วกลไกมันทำงานดีที่สุดนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีติ่งไว้อยู่กับปลายติ่งตรงนี้นะครับเนี่ยปลายติ่งตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้มันก็มีลูกศรส่วนมากลูกศรตรงนี้จะชี้มาข้างหลังแต่ติ่งตรงนี้ส่วนมากจะตรงกับตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เวลาเราร้อยสายคลัตช์แล้วปุ๊บอะพอเราเริ่มกำคลัตช์นะครับ ระบบกลไกของคลัตช์มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับมันจะยกคลัตช์ได้เต็มที่นะครับ เนี่ยมันจะยกคลัตช์ได้เต็มที่ เดี๋ยวคอยดูชามคลัตช์ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะยกเห็นไหมครับบางทีเรากำนิดเดียวมันก็จะยกจากได้แต่ถ้าเราปรับไม่ถูกปรับขาตัวนี้ไม่ถูกมุมนะครับบางทีเรากำจนสุดมันก็ไม่จากนะครับอันนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะยกขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยเรากำนิดเดียวมันก็ยกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าถูกจังหวะอย่างนี้นะ เวลานั้นเรากำนิดเดียวมันก็จากแล้วแต่ถ้าเราวางผิดมุมอย่างเราถอยมาข้างล่างมากเนี่ยถอยมาข้างหลังมากเนี่ยเราต้องกำเยอะนะครับมันถึงจะจากนะครับ ต้องสังเกตจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าของเดิมเขาก็มาร์กจุดนี้มานะครับเดี๋ยวเราก็เช็คนะครับว่าเราประกอบเรียบร้อยหรือยังฝั่งคลัตช์นะครับก็เฟืองวัดรอบโอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ ประกอบฝาครอบคลัตช์ได้เลยนะครับ ประเก็นนี้ถ้าให้ดีก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่าไปใช้ของเก่านะครับของเก่ามันอาจจะ ทำให้รั่วซึมได้เสียเวลาเฉยๆนะครับเราทำทั้งทีแล้ว ลูกปืนสลักลูกสูบนะครับเราชโลมน้ำมันด้วยนะครับอันนี้ผมชโลมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าให้ดีนะครับ บริเวณก้านสูบเนี่ย เรา ใส่น้ำมันไปด้วยนะครับเพราะว่า เครื่องเราถอดออกแล้วบางทีน้ำมันมันแห้งนะครับ เราจะใช้น้ำมันเครื่องหรือออโต้ลูบก็ได้นะครับแต่อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันแฉะ เราใส่เพื่อหล่อลื่นก้านไว้ก่อนนะครับ เพราะจังหวะช่วงเครื่องติดใหม่ๆนั้นออโต้ลูบมันยังลงไม่ทัน แล้วลูกสูบนี่นะครับ ก็ ปากแหวนนะครับ ต้องมาไว้ด้านหลังตลอดนะครับอันนี้คือ ท่อไอเสียอยู่ทางนี้นะครับ บางท่านนะครับเพื่อนๆบางท่านเนี่ย ถามเรื่องลูกศรตรงเนี้ยบางทีผมก็ตอบยากนะครับเพราะว่าลูกศรหัวลูกสูบบางลูกนั้นบางทีมันมาข้างหลังนี่ก็มีนะครับเอาหลักการง่ายๆดูเม็ดข้าวสารที่แหวนลูกสูบนี่นะครับเนี่ยมันต้องอยู่ด้านหลังตลอดเวลานะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่อไอเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับสำหรับ2จังหวะนะครับเพราะว่าถ้าไปอยู่ตรงปากพอร์ตไอเสีย แหวนมันจะหักนะครับ เพราะว่าอะไรปากพอร์ตไอเสีย เนี่ยปากพอร์ตไอเสียตัวเนี้ยมันใหญ่นะครับมัน ร่องแหวนตัวนี้มันจะเวลาลูกสูบมันเลื่อนลงมาแล้วมันจะถ่างตัวออกมาทำให้แหวนมันหักได้นะครับฉะนั้นต้องไว้ที่ ด้านหลังตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับใช้หลักการเดียวกันแบบนี้หมดเลย โอเค เวลาใส่กิ๊บนะครับ ถ้าให้ดีก็ เอาผ้ารองนิดนึงกันมันตกนะครับกิ๊บสลักลูกสูบถ้าเกิดว่ามันตกเข้าไปในห้องแข้งแล้วเอาออกยากนี่ก็ต้องผ่าเครื่องใหม่อีกนะครับมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับตรงจุดนี้ เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ต้องเช็คด้วยนะครับว่า กิ๊บเข้าสุดหรือเปล่านะครับโอเค ใส่ปะเก็นนะครับปะเก็น เสื้อสูบ โอเคก็เสื้อสูบนี่ก็ใช้น้ำมันชโลมนะครับ ชโลม แล้วเวลาใส่ก็ จับเสื้อสูบอย่างนี้นะครับแล้วก็ จับร่องแหวนมาไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็บีบแหวนนะครับบีบแหวนเราต้องบีบแหวนตัวบนก่อน อย่างเงี้ยมันผ่านการใช้งานมาแล้วมันจะเข้าง่ายแต่ถ้าเกิดว่า บางคันมันเพิ่งคว้านมาใหม่ๆมันจะเข้ายากนะครับเนี่ยแต่แล้วก็กดลงไป แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซีลจานไฟนะครับ ก็ มีสองหน้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าเอาหน้าไหนนะครับผมก็จะเอาหน้านี้ขึ้นนะครับเอาหน้านี้คว่ำลงนะครับ วิธีการใส่ก็ ต้องหา อุปกรณ์หรือลูกบล็อกอะไรก็ได้นะครับนี่นะครับตัวดูดข้อเหวี่ยงผมเหมือนเดิม ก็ลองไว้นะครับเพราะว่ามันจะพอดีเลยแล้วเราก็ ค่อยๆเคาะได้ มันจะลงสนิทกว่านะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราค่อยมาแต่งอีกนิดนึงนะครับถ้ามันยังไม่สนิทพอเดี๋ยวเรา เนี่ย นำ จานไฟนะครับมาใส่ได้เลย จานไฟนะครับเราก็ จับใส่เลย ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ นำจานไฟมาใส่นะครับเวลาใส่ก็ลองเลี่ยมตรงนี้กับตรงนี้ให้ตรงกันนะครับเล็งให้ตรงกันนะครับ ถ้ามันตรงกันเนี่ยมันจะไม่ยากนะครับมันจะเข้าลงง่ายแล้วเนี่ยหมุนแล้วข้อเหวี่ยงก็จะหมุนตามนะครับ เคาะนิดนึง แค่นี้ แล้วก็ นำน็อตนะครับมาใส่ได้เลย โอเคเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเหลือใส่ฝาสูบกับใส่หลีดครับนี่ นะครับใส่หลีดวาล์วนะครับหลีดวาล์วตัวนี้จะเป็นใบไฟเบอร์ก่อนใส่เราก็ต้องตรวจเช็คนิดนึงนะครับว่ามันรั่วหรือเปล่าตามขั้นตอนที่ผมเคยสอนแล้วก็อธิบายไปแล้วนะครับก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้แล้วก็ข้อมูลเทคนิคดีๆอะไรที่ผมมีจะคอยบอกเพื่อนๆอยู่เรื่อยนะครับเวลาประกอบไปก็บอกไปนะครับเพราะว่าบางที เรา นึกไม่ได้นะครับผมนึกไม่ได้แล้วนอกจากว่าเจอหน้างานถึงจะนึกออกนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับการประกอบเครื่อง Yamaha RXZ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ